สวัสดีครับ อยู่พวกเรา TNT รีวิวกันอีกแล้วนะครับ
คุณก็ว่าแต่แปลก
วันนี้เราจะมารีวิว V Live Action แพลเด็ก0 1 แล้วก็ 0 2 นะครับ
ๆถึงว่าทำไมเป็น
โดยจะเริ่มจาก 0 1 ก่อนนะครับ
กลับหัว
อืม
อีนี้ก็ใส่อีตัวแปลกเนาะ
ไปแกะ
ไปครับ
เอาใครแกะอะ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
เราเราไม่เปิดชื่อช่วงกันนาน
ดู ขอให้หายตัวเองใส่
เออ ไอ
เราเล่นกันดอสไง
ไอ ขิงขิงโปรเจกต์ไม่ได้พูด
ขิงโปรเจกต์ไม่พูดสคริปต์เลยแต่แต่ตัดแปะนะครับ
อ่ะไปแกะ เริ่มจากกล่องหนึ่งก่อน
เอากองสองเอาสิ
ไทยสควอต
อ่ะกล่องสองเอาไว้
เอา กลับไป
มีใครบ้างครับกล่องนี้
อย่าพึ่งสิ
กล่องนี้ก็มี
จี๊ด
ไม่มี
ไทยสควอต
แล้วก็โทเลเกียที่อยู่หลังกล่อง ซึ่งหลังกล่องอันเนี้ยโทเลเกียเชื่อผม
พี่รู้ได้ไงอะ
อ๋อมันมันแยกด้วยเหรอ
ตาทิพย์
แยกดิพี่โทริเกอยู่หลังกล้อง
อ๋อตุรกีเอามาเอามา
นี่เอาออก
โท
เอามารวมกับไทยสควอต
โทริเกียโทริเกียเป็นคนเดียวที่ไม่มีในบล็อกให้
อ๋อ
ไม่ใช่มีมีคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ที่จำไม่ได้
ดูหลังกล่องก่อนจึ๊บ
เฮ้ย แดงยังอ่ะ
แดงเลยครับหลังกล่อง
บ้าบอ
แล้วใหม่ๆมันอยู่ข้างล่าง
ยี่สุด
ชื่อใครอ่ะ
ใครอ่ะใคร
ใครอ่ะ ฟูมะ
ฟูมะครับฟูมะ
เฮ้ย
มีในกล่องนะครับ
คาเมนไรเดอร์ฟูมะครับผม
ไม่ใช่
อ๋อ
อ้าว ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่คูมะ
อยู่ใน The Movie X ไง
อ้าวเริ่มเลย
เริ่มเลย
คาเมนไรเดอร์ฟูมะครับเอ้ย
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนฟูมะ
คอมเมนเดอร์พูมา
เข้าไปไรเดอร์อีกแล้ว
ไม่ฟูนะคิดว่า
พี่ช่วยอย่าวางไว้ตรงนั้นได้ไหมช่วยเอามันมันวาบาบออกไปหน่อย
แล้วหัวฟูไหม น่าจะไม่คิดหัวจะฟูอะเหรอ
วางตรงนั้นไง
มา
ผมวาบแล้วไว้
ใบแรก
ใบแรกครับ
ใครไม่รู้
ชื่ออะไรไทกาสโตเรียมสแลชใช่ไหม
ไทกะทายสโตเลียมไหมล่ะ
อะไร
ทรายสตอเรียม
ไทกะทรายสโตเรียมสแลช
อ่าอุลตร้าแมนไทกะทริสโตเลียมสแลช
แต่ชื่อ
สแลชชื่อ
สแลช
สกิลบอกว่า
ว่า
ว่า
เลิกทำเสียง
ว่า
<laughs> สกิลมันบอกว่าใน turn คุณนะครับ ถ้ามีไทกะโพสไททัสโพสฟูมาโพสอยู่บนช่อง rear มันบวกหมื่นห้าหนึ่งคี
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
เก่งครับ เหมือน
ให้มากี่ใบครับ
เหมือนเก่งเหมือนเก่ง
ให้มาสี่ใบ
แล้วก็มีเทคล่างอีกเทคนึงบอกว่า
ให้มาสี่ใบครับ อ๋อมีเทคเหรอ
counter blast soul blast ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าอุลตร้าแมนนะครับ ในกล่องการ์ด call ลง rear ที่ว่างอยู่ ก็คือเสกเพื่อนได้
อืม โปรเทคเซกเพื่อนว่ะมาแปลกแฮะ
ใช่
อุ้ย
ร่างร่างร่างรวมพลังของของไทยสควอต
จริง
อีกคอนเซปต์ญี่ปุ่นนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าแก้จุดบอดของโปรเทค
มีด้วยเหรอคอน มีคอนเซ็ปต์ญี่ปุ่นแต่แล้วแต่โคนันเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่คือคนไหนก็ไม่มีคอนเซปต์ญี่ปุ่น
เอาให้ออกดีว่า
ต่อไปเป็นอุลตร้าแมนไทกะไทสโตเรียมไทเบรด
มีทำไมไม่ดื้อวะ
นก
สกิลบอกว่าเมื่อลง van counter blast soul blast นะครับ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าอุลตร้าแมนอะลงช่องว่าง แล้วสับกอง แล้วถ้ามัน ride ทับเกรดสามนะครับ มันจะบวกหมื่นบวกคี
โอ้
ก็คือ Imperial Daughter I
อืม อันนี้
ทำไม
เพราะว่า
ให้มาสี่นะครับ
เสกเพื่อนได้ครับ
พี่เล่นเตอร์หาของกันมือไง
ก่อนนั้นมันเขามีติเขามี
ไททัสอะต่อไปไททัสใช่ไหม
ใช่
ต่อไป
ต่อไปอุลตร้าแมนไททัส
คุณ
pose คือแอคท่าอยู่เลย pose
ไอ้ท่าอยู่ประโพส
อ่า มันบอกว่าอยู่ช่องเนี้ย
ท่าอะไรอ่ะท่ากำลังแห่
<laughs> ถ้ามัน intercept แล้วมีไทกะกับฟูมา pose อยู่บน rear มันบวก shield หมื่นห้า
โอ้
ถือว่าเก่งกับเก่ง
จีการ์ดอายอ่ะบวกหมื่นห้าได้เกรดสอง
ไทกะโพ
ไอ้ที่เรา
ไทกะโพ
ต่อไปอุลตร้าแมนไทกะ
ไก่ย่า
แอคท่า
ไทกะไอ้ท่า
มา เอาไทกะ pose ไง
ไก่ย่า เอาไม่ใช่ไก่ย่าเหรอ
อ่ะ
ไทกาไทกา
วางก่อน
อ๋อ ไทกะ pose บอกว่า continue ตอนอยู่ rear ใน turn คุณ ถ้ามีไททัสและฟูมา pose อยู่บน rear
ลงมาหมด
พลังมันบวกหมื่น
ที่บอกว่ามีสองตัวก่อนนะ
แล้วถ้า ถ้าไอ้พวกนี้ไม่อยู่ด้วยกันนี่กูว่ามันเล่นไม่ได้นะนะ
ใช่ มันก็เล่นไม่ได้แต่มันเสกได้ไง
มาสปอร์นะ
โอ้
บ้ามันจะบระบุชื่อชัดเจน
โอตอน
ไม่ มัน มันเสกไอ้พวกนี้เสกได้ไง เออ
ชอบอะไร
โอตอนเลย
ต่อไปครับ
อุลตร้าแมนไทกะ
ไม่เข้าด้วยนี่
โฟตอนเอิร์ธ pose
โอตอนหนึ่งโอตอน
ไม่เข้า
บอกว่าเมื่อลง
เก๊กผ่าน
van หรือ rear ก็ได้นะครับ counter blast สองหาการ์ดที่มีคำว่าอุลตร้าแมนในกอง
ไม่เข้าเลย
call ลง rear ที่ว่างอยู่
วางอยู่อีกแล้ว
ใช่ ก็คือต้องว่างนะ ถ้าไม่ว่างห้าม call นะ
อืมไม่
ถ้าไม่ว่างห้ามมา
ใช่ ไม่ว่าง
อืม
พอไม่ว่างจะไป
ห้ามมา
ใช่มันไม่ว่างไง
ไม่ว่างแล้ว
ต่อไปคาเมนไรเดอร์ฟูมะ
อุลตร้าแมนฟูมะ pose pose อีกแล้ว
อุลตร้าแมนฟูมะ
โพเซไม่ได้อะ
อ่ะโพเซโพเซ
โพส โพสโพส
อ่ะ
โอ้สิ
บอกว่าอยู่ช่อง rear ถ้ามีไทกะ pose และไททัส pose
คือถ้าพวกมึงไม่หยุด
ที่บอกว่ามีสองตัวก่อน
พลังมันจะบวกหกพัน
อ๋อ ต้องมี
เป็นเป็นบูธเท่าไหร่เป็นบูธหมื่นสี่
ใน turn คุณครับ
เจือน
บูทหมื่นสี่
ใช่บูหมื่นสี่ตลอดการ
ช่าง
ตี
turn คุณ
มัน
ตีด้วยก็ได้มั้ง มันไม่จำเป็นต้องบูท
ตีหมื่นสี่ก็ได้
ช่างหัวมัน
ต่อ
ไปเลย
ต่อไปไททัสอะไรครับตอนนี้
ไป ไททัส
เดี๋ยวค่อย
ลงมาโม่สิบ
เดี๋ยวเข้าอยู่แล้ว
muscle
ฟลิก
flexing ก็คืออวดกล้าม
พี่โตพี่โตนะ พี่โต
พี่โตในตำนาน
โอ้
พี่โตนะ พี่โต พี่จีครับ
อ่ะ นี่ใครไม่รู้อะ
ก็โฟตอนเนี่ย
อุลตร้าแมนไทกะโฟตอนเอิร์ธ
เมื่อสู้กับเอ็กซีด
ก็คือตัวเนี้ย
อืม
pose ตัวเนี้ยไม่ pose
ตัวนี้ยืนนะครับ ก็เลยไม่โพสนะฮะ
อะไรวะ
ครับ skill บอกว่า van rear เมื่อตี ถ้าถ้ามีอุลตร้าแมนไทกะใน soul มันบวกสี่พัน
ตีสิบสิบสองนะครับ
อ่ะฟังอุลตร้าแมนแซ
อ่ะคาเมนไรเดอร์ภูมะ
ต่อไปครับคาเมนไรเดอร์ฟูมะครับ
ฟูมาช็อปก็คือ
ภูมะชอบ
Dynamic Chop
ไดนามิกชอบ
อ่า
ไดนามิก
เอ้ยยืนน้อยจังอ่ะ
skill บอกว่าเมื่อลง soul blast สอง counter charge หนึ่งแล้วมันได้รับบวกห้าพันก็คือตัวคืนคอร์สนั่นเอง
อืม
ก็คือในยุคนี้ตัวคืนคอร์สมันน้อย
โอ้
มันก็เลยพลังน้อยไปหน่อย ต่อไป
ไทกะ
อุลตร้าแมนไทกะ
อ้าวงั้นอย่างนี้ไอโฟตอนเออก็ตีสิบสองชัวร์ดิเพราะมัน
ใช่ เพราะมันเป็นตัวเริ่ม
เพราะมันเป็นตัวเริ่ม
ride ทับจนหนึ่ง
แล้วก็เป็นคีแล้วก็เป็นคี
ถูก ride ทับจนหนึ่ง เป็นคิ
ไทกะพัน
ไลท์
ไทกะพันช์
เป็นไทกะต้อย
เป็นไทกะต่อยนะครับเป็น
ไทกะต่อย
แล้วก็
critical
ไททัสคิก
แล้วก็ไททัศเตะ
ทีละใบเนี่ย
ไททัสเตะ
ก็เตะจะเตะ
วางโย
แล้วก็ไททัศเตะ
ใจเย็นๆ
ไททัสคิกคือ
ก็เป็น
ฟูมะ
ฟูมะอีวาดคืออะไรอ่ะ
ดูมาอีกว่า
ฟูมะ อีเวต
อีเวท
อีแวดอีวดไม่รู้อะ
เดี๋ยวผมหาคำแปลแล้วแปลไว้ให้
ครับไป
อ่าแล้วก็
มันยังทำไมมันหายไปอันหนึ่งวะ
ไทกะคิดคือ
ได้กลับ
มีไทกะคิกนะครับแต่ทำไมท่ามันเหมือนต่อยวะ
ก็มีคี คีแปดดอสี่อยู่สี่
ใช่
ท่าเหมือนกระโดดต่อย
แล้วก็เป็นโปรเทค
protect นะฮะ
มีโปรเทค
จะเป็นอาร์ตไทกะถ่ายสโตเรียมหนึ่งนะฮะ แล้วก็ protect ธรรมดาสามนะฮะ ซึ่งใบนี้กูเอาไป
อ่ะอ้าว
เฮ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เอ้ยนี่หลังกล่อง
อ่ะประมาณนี้
คาเมเลเดอร์ฟูมะ
สองหมื่นเก้าแหวน
ก็คือคลิปเนี้ยลงช้าช้ามากเพราะว่าเราหาซื้อไม่ได้
ฝามือ
เพราะร้านไม่ได้นำเข้าครับ
ครับแล้วแล้วตอนเราเราซื้อปุ๊บโควิดระบาดอย่างรุนแรงครับ ก็เลยหาโอกาสมาถ่ายดูได้ยากแต่ว่า ตอนนี้ก็พอหาซื้อได้อยู่แหละ มั้ง
เซเว่นเซเว่นมีเซเว่นมีเซเว่น
list ในกล่องก็ประมาณนี้ ซื้อไปหมดแล้ว
อ่าบอกก็ต่อบอกก็ต่อจะมีเลยกูเจอ
หรือเปล่า เอองั้นช่างมัน อ่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยขอบคุณครับ
ทิ้งอ่ะ กดเอ กดเอ